เมื่อนี้ สาจักหน่อย พี่น้องมาคำ โหหลายกว่าวันพระบางหันอีกเนาะ ซ่อมเบิ่ง <laughs> มื่อนี้หลายกว่าวันพระบางหันอีก หลายร้อยอยู่ มื่อนี้ก็บุญหลายอันหลายแนวเพราะว่าพี่น้องเอาของมาโฮม เพื่อที่จะไปซอยไผ่ น้ำท่วม พลจาก ศรีเชียงใหม่ทาบ่อหนองคายลงไปบึงกาฬ มันสิค่อยหนักลงไปทางล่างพุ่น เพราะว่ามันสิไปข้อห้อมแล้ว น้ำมันสิไปยู่กันแล้ว มันสิไปหนักอยู่อุบล ทางที่สิออกลงทางพุ่น มันสิไปท่วมหนักทางล่างพุ่น ทางเทิงก็เริ่มเบาบางลงมานำ แต่ว่าวันที่21นี่ หมู่หน่วยกู้ภัย ตอนนี้ก็ประจำอยู่ หนองคายอยู่ท่าบ่อ ส่วนหนึ่ง ส่วนกู้ภัยของอโศกเชียงยืนเนี่ยก็ ลงไปบึงกาฬแล้วมั้ง นี่เราก็แยกกันอยู่ ก็ประสานงานกันเรื่อยๆอยู่ว่า เอาจังใด แต่ว่าอยู่นี่กับวันที่21ที่เตรียม เสบียง เตรียมอาหารซุ่มที่เสียไปเฮ็ดแจก พวกทำงานแน่พวก เจ้าหน้าที่นั่นแหละมันต้องได้แจกแนวกินแนวอยาก คนทำงานก็เมื่อยล้าต้องได้กินคือกัน พวก อยู่นำศูนย์พักพิงก็คือกัน อาหารการกินเขาก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่นนำส่วนหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดแต่งไปแต่อยู่วัดที่ส่วนใหญ่ เอาแต่งไปแต่อยู่วัดเขาเลยนึ่งข้าวใส่ถังใหญ่ไปเลย แนวกินแนวอยากอันใดเฮ็ดได้ก่อนก็เฮ็ดอันใดเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็ไปเฮ็ด เตรียมไปนำ เตรียมกำลังพลไปนำคิดว่าสิทีมใหญ่อยู่ ทีมของเฮานี่สิหลาย หลายอยู่รถน่ะ รถที่สิไป หลายอยู่ ก็เตรียมการไปซอยกัน ซอยเยียวยา น้ำใจ ท่านน้ำใจ หมู่สาแก้วก็สิมาร่วมนี่หมู่บ้านแฮดก็สิมาร่วมกันคือกัน ก็สิร่วมกันไป เป็นทีม มันใหญ่เติบอยู่เด้ ซุ่มอยู่วัดเฮานี่ก็สิหลายอยู่มั้งพวกไม่ออกนะ เอารถ อยู่วัดเฮาก็สิหกล้อก็สิขนของรถน้อยก็สิขนคนแน่ก็หารถไปตื้มซอยกันเอา เบิ่งรถซอยกัน ผู้ใดมีรถก็เอาไปนำ พอได้บรรทุกคนไปกำลังงานเฮาไปซอยกัน อันนี้ เราไปซอยให้กำลังใจ เหลียวแลกันเบิ่งกันยามทุกข์ยามยากแต่ว่าฝั่งล่างนี่ก็สิบ่ทุกข์ปานใด ก็สิบ่คือเชียงรายเพราะว่าเชียงรายมันบ่เคยมี อุทกภัยแบบนี้ ภัยน้ำท่วม ภัยดินสไลด์ แต่ว่าหน่วยงานต่างๆก็เข้าเชียงรายหลาย เข้าทางพุ่นหลายตอนแรกว่าสิไปพุ่นละ พอได้ยินข่าวทางพุ่นว่าน้ำลดแล้วเฮาก็เข้าทางพี่ หามือเฮาว่างไป พอดีว่างวันเสาร์ มือบ่ติดกิจอิหยังกับวันเสาร์ ไปกลับ ออกจากวัดเฮานี่ตี 4ไปโฮมกันอยู่ขอนแก่นอยู่ไทยวัสดุ ลานจอดรถไทยวัสดุขอนแก่นทางเลี่ยงเมืองไป ออกไปอุดรน่ะ อยู่ไทยวัสดุนั่นพอฮอดหั้นก็รอกันถึงเวลาตี 5ก็ออก เป็นขบวนไปฮอดหั้นคุยกันอีกเทื่อนึงก่อนว่า หม่องใดเฮาควรที่สิไป เข้าไปช่วยเหลือ เฮาก็เข้าไปหม่องหั้น แถวเฮานี่บ่หนักหนาสาโหดคือทางเชียงราย ว่าเชียงรายแต่ว่าน้ำมาแต่ไส น้ำโตนภูน้ำฝน น้ำมาแต่เทิงฟ้า มัน ตกลงมาคักๆซะแล้วก็ ทำลายบ้านเรือนทำลายชีวิต ทำลายทรัพย์สินต่างๆเสียหายหลายอยู่ นี่นะ ความเสียหายชิบหายเพราะน้ำ เชียงรายก็ชิบหายเพราะน้ำ ข้าวใดพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงเอาไว้อยู่ ข้าวใด โลกชิบหายเพราะน้ำ ข้าวนั้นโลกหนักไปในราคะว่าซั่น คนส่วนใหญ่ หนักไปในราคะ น้ำสิทำลาย ข้าวใดโลกหนักไปในโทสะ ไฟสิทำลาย สิชิบหายเพราะไฟ ข้าวใดหนักไปในโมหะสิชิบหายเพราะลมว่าซั่นโลกความชิบหายสิเกิดขึ้นแก่โลกนี่ด้วยอำนาจของดินน้ำลมไฟนี่แหละ เนี่ย มันก็มีแล้วปรากฏละ ข้าวใดที่หนักไปในโมหะก็สิชิบหายเพราะลม ถือลมพายุ พัด มันก็เป็นตาย้านนี่จังเมืองนอกนะเฮาเห็นเฮอริเคนเขา มันโจมมาเลยจังศาลาหลังใหญ่ที่มันก็ มาฮอดประเดี๋ยวมันก็โจมมาหลังคาไปโลด นะ เนี่ยพายุบ้านเมืองเฮาใคร มีบุญอยู่ บ่เป็นคนหลงปานนั้นติบ่เป็นโมหะปานนั้นติโลก แล้วบ่ถูกทำลายโดยลม ถูกแต่ว่าราคานี่คือสิหนักอยู่เมืองไทยนะ ทางใดก็ ถูกน้ำท่วม ชิบหายเพราะน้ำ อันนี้แหละบ่ว่าสิด้วยอำนาจอันใด มนุษยธรรม ความเมตตา สงสารซึ่งกันและกัน ซอยเหลือกัน เฮาซอยอันใดได้ก็ซอยไป ก็คือเคยเว้านั่นล่ะ ของที่เฮาเอาไปซอยกับเจ้าเนี่ยไหมอาหารอิหยังต่างๆจังซี่มันนิดเดียว คันสิเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเจ้าต้องได้ใช้ได้สอยได้กินได้อยากมันก็นิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องเยียวยาจิตใจว่าโอ้ คนไทยเนี่ยบ่ถิ่มกันเนาะว่าซั่นหม้องใดเดือดร้อนก็แล่นไปซอยกัน ไปซอยเหลือกันน่ะนะ บ่ถิ่มบ่ปากัน เอิ้นว่าน้ำใจ คันสิเปรียบเทียบก็คือกันกับแม่น้ำโขงอ่ะ เฮาเอาเกลือไปถิ่มลงใส่จักรถดำนึง น้ำโขงมันบ่รู้สึกว่าเค็มเลย ซื่อๆอยู่ นี่ก็คือกัน ฉันใด สิ่งที่เฮาเอาไปแจก ไปเจือจานก็เจ้าก็สิคือกันกับเกลือไปเทลงน้ำโขงนี่ล่ะ มันก็สิประมาณนั้นล่ะ ถิ่มดำลงรถ10 ล้อนึงก็สิซื่อๆอยู่น้ำโขงบ่มีอาการว่าสิเค็ม เฮาเอาไปซอยก็คือกัน บ่พอบ่เพียงดอกแต่ว่า ของนั้นมันบ่อิ่มบ่เต็มแต่ว่าใจมันเต็มใจมันเต็มมันตื่น ผู้ได้รับก็เต็ม ผู้ไปซอยก็เต็ม เต็มทั้งด้านทั้งด้านผู้รับเต็มทั้งด้านผู้ให้ นี่แหละ อันนี้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าคือทั้งด้านจิตใจ คันผู้ใดเคยได้ประสบภัยคืออุทกภัยเนี่ย ผู้ใดเกิดทันบ่อยู่ แถวบ้านเฮาก็สิบ่เดือดร้อนนะว่าแถวเชียงยืนเนี่ยแต่ว่าใต้เชียงยืนลงไปหาโกสุมเนี่ยเดือดร้อนเยอะ ผู้ใดเกิดทันพ.ศ. 2521 จังสิรู้จัก ว่าภัยน้ำท่วมใหญ่มันบ่ได้คาดคิดบ่ได้ตั้งโต ถึงเวลามันก็บึ้มเขื่อนแตกแล้วก็น้ำทางมาโดดข้ามคันแท่หน้าบึ้ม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 มาเลยเสียงน้ำ เสียงน้ำดังมันดังแห้งแต่ได้น้ำ เสียงน้ำมันโดดข้ามคันแท่มา โดดข้ามธงมา นี่แหละมันล้นทีบล้นแดนไปเลย หนีบ่ทันพุ่นแล้วว่ามันธรรมดาเด้ หนีบ่ทัน นี่แหละไปอยู่ ศูนย์อพยพ แนวใดก็บ่ได้เอาไป เตรียมบ่ทันเพราะบ่ได้ตั้งท่า คือไทยจังหวัดเชียงรายล่ะก็เจ้าบ่ได้ตั้งท่าบ่คิดว่ามันสิเป็นปานนั้น <coughs> เมื่อความบ่ได้ตั้งท่าบ่ได้ตั้งตัวไว้บ่ได้เตรียมตัวไว้เมื่อภัยมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเอาหยังก็บ่ทันเอาชีวิตรอดไว้ก็ถือว่าเลิศว่าเป็นบุญแล้ว นี่แหละ เมื่อเอาชีวิตรอดเอาไว้ได้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วมันมีพี่มีน้อง คนบ่รู้จักกัน เอาของมาซอยเอาแนวกินแนวอยากเดใส่ตีนใส่มือให้ ดีใจอิ่มใจปลื้มใจ ผู้ให้ก็ปลื้ม เล็งเห็นว่าผู้ได้รับ ผู้ที่เฮาให้น่ะได้รับประโยชน์จากของที่เฮาให้ นี่นะอันนี้เอิ้นว่าบุญน่ะเกิดความอิ่มในจิตในใจ เนี่ยเป็นสำคัญ เนี่ยความอิ่มความเต็มความตื่นเนี่ยนะเพิ่นเอิ้นว่าบุญ ในทางพุทธศาสนาเพิ่นเอิ้นว่าบุญ เนี่ยนะเป็นบุญเกิดขึ้นมาเป็นบุญทั้งผู้รับทั้งผู้ให้ อิ่มนำกัน ในจิตในใจสมัยนั้นไปอยู่โรงเรียน อพยพย้ายไปโรงเรียนสังทองเป็นเด็กน้อยอายุ10 ปี ประมาณ10 ปีนั่นแหละ <coughs> เห็นเครื่องบินบินมาเนี่ยแล่นลัดแล้ว จากโรงเรียนสังทองไปฮอดที่ว่าการมันก็ไกลกันอยู่พอสมควรอยู่แล่นลัดเลย แล่นลัดก็เจ้าสิเอาของมาแจกเห็นเครื่องบินมาก็แล่นลัด เขาลงหม่องใดศูนย์อพยพ แล่นลัดได้เสื้อผ้าก็แม่นดีน้ำท่วมเนี่ยมันหนาวเด้เนาะมันสิเป็นยามธรรมดาจังซี่ก็สร้างมันก็หนาว เพราะว่าเฮาบ่ได้เตรียมหยังไป ไปนอนนำโรงเรียน ไปนอนอยู่โรงเรียนสังทองหมู่บ้านนี้อยู่ห้องนี้หมู่บ้านนี้อยู่ห้องนี้ ก็เจ้าจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป ฮอดยามนั้นมีคนเอาของมาขนของมาก็เอิ้นซื้อไปรับเอาของแจก มีหยังนะมีปลากระป๋องมาม่าข้าว แต่ว่ามันข้าวเจ้านั่นล่ะขมๆแข็งๆเฮาบ่เคยกินนะว่านอกบ่ได้กินข้าวเจ้า นำเขาจักเที่ยก็กินบ่อยู่ท้องดอก แล้วก็กินนะได้หยังก็ถือว่าเลิศหมดนั่นล่ะไปเข้าแถวเอาเสื้อผ้าเก่าก็เอาเสื้อผ้าก็เจ้าเอามาแจกมาให้มีอะไรก็ไปถือว่าเป็นของดีของเลิศหมดอ่ะ ของดีของเลิศก็เจ้าให้อันนี้ก็เลิศหมดเพราะเฮาบ่มี เฮาบ่มีนี่เราไปอยู่ในสภาพนั้นถ้าผู้ใดเกิดทันได้หนีภัยน้ำท่วมก็สิรู้จัก สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้อพยพ ไปอยู่ศูนย์น้ำศูนย์ นั่นน่ะบรรเทาทุกข์ศูนย์ หม่อง พักพิง นี่แหละครับผู้ใดเคยไปอย่างนั้นสิรู้จัก ชีวิตคือผู้ใดเอาหยังมาให้นี่ก็ดีหมดนะมีตั้งแต่อยากได้ มีตั้งแต่อยากได้ เอามาไว้เถอะไปกิน ไว้แต่ไทเฮียนเท่านั้นล่ะ ได้เสื้อผ้าได้เงินได้หยังก็เจ้าเอาให้ก็เอาเบิด เสื้อผ้าเก่าคนเขาขนมาขนมาขนมามาลง แจกเป็นชุดเป็นชุดเป็นศูนย์เป็นศูนย์ไปเขาก็แจกเข้าแถวแจกเอาผ้า ก็บ่งามปานใดดอกแต่ว่ามันก็ดีสำหรับผู้บ่มี นี่ล่ะ แสดงว่าโอ้ นี่เชียงรายสิเป็นจังซั่นล่ะเบิ่งลักษณะแล้ว ความวิโยคพัดภาคเอาบ่ทันพุ่นล่ะเนาะเห็นว่าเขาเจ้าถ่ายคลิปลงมาเด็กน้อยๆเดือน2เดือนบ่ฮะประมาณนี้แหละเขาโจมใส่ลัง กองโฟมลอยออกมานะ ก็ได้เบิ่งคือกัน ว่าซั่น คิดพ้อ คิดพ้อ สมัยนั้น แต่สมัยบ้านเฮามันยังอึด สมัยเรือสิเข้าไป บ่มีเรือทันสมัยคือซุมื้อนี้นี่แต่สมัย 2521 น่ะ ปีน้ำท่วมน่ะ นี่แหละ มีเรือหางยาวแล่นรับแล่นส่ง คนไปคนมา ข้ามฝั่งซี่ ไปแต่ย่านคือยังไงน้ำแกง นี่แหละมันเอิ้นมาน้ำแกงเขื่อนมันขาด เขื่อนมันขาด เขื่อนพองเนียบ ขาดลงแล้วก็น้ำท่วมลงมา มองไหนเคยน้ำท่วมก็เป็นเตยลงมาเลย นี่แหละ หมดแต่ท่วมเป็นเดือนพุ่นเนาะว่ามันท่วมคราวเดียวเด้บ่ได้ท่วมคราวเดียวคือกระเจ้านี่เด้อยู่โรงเรียนสังทองเป็นเดือน นะงัวควายไปเขาอพยพไปอยู่พุ่นไปหาหมองเลี้ยงทางพุ่นแหละภาคโกสุมไปพุ่น เนี่ย อันนี้คือศูนย์อพยพ ตามโรงเรียนต่างๆ ข้าวปลาอาหารกับผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็ไปหา ขอเข้าวัดนั่นล่ะไปจกเข้าวัดมากิน มาเลี้ยงกัน ก็จังว่า ก็ได้เห็น ก็ได้คิดอยู่คือกันเนี่ยโอ้ว่าซั่น มาคิดที่หลังดอกว่ามันคิดแต่พุ่นตอนพุ่นบ่ทันได้คิดคิดบ่เป็นเป็นเด็กน้อย คิดบ่ทันได้เป็น ว่าสมัยนั้นเป็นเด็กน้อยอยู่ คิดบ่เป็นแต่ว่าก็รู้จักความทุกข์ความยากอยู่ รู้จักอยู่ว่าไปอยู่จังซั่นทุกข์ยากลำบาก พอรู้อยู่9 ปี 10 ปีรู้จักความแล้ว รู้จักทุกข์รู้จักยากรู้จักลำบากมาคิดซุมื้อนี่โอ้แต่กี้นี่ เฮาบ่ทันได้ตายก็ได้กินข้าวแจกเนาะว่าซั่นบุญแจกข้าว <laughs> นี่แหละ บุญแจกข้าวว่าซั่นบ่ทันตายเด้ ก็ได้บุญได้กินข้าวแจก เพิ่นเอาข้าวมาแจก แจกข้าวเฮาสิไปวันเสาร์นี่คือกันเอาข้าวไปแจก เนี่ยแจกข้าว นี่แหละผู้ใดมีหยังก็ โฮมๆมาโลดเพราะว่า รถ ทางกู้ภัยก็สิเอามาซอยขนเสบียงคือกัน ข้าวปลาอาหารผู้ใดมีแนวใดก็เอามา มาตุ่มมาโฮมมีไข่มีหยัง พ่อสิเอาไปเข้าครัวกับเจ้า มันก็เจ้าก็มีครัวกลางคือกันศูนย์อพยพก็มีครัวกลางพอได้ซอยเหลือกันเอาไปเข้าครัวกลางก็ได้หรือว่าเฮาสิไปแจกเป็นเฮียนเป็นเฮียนไปก็ได้ ตามแต่ ที่ตกลงกันได้แต่ผู้ใดมีหยังก็ขนมาเนี่ยมื้อนี้ก็เริ่มมีพี่น้องขนมาเรื่อยๆหลายเติบพอสมควรอยู่ ข้าวปลาอาหาร ไปซอยกัน นี่แหละคิดเบิ่งแล้วโอ้แต่รู้ตน คิดเบิ่งสภาพเจ้าของแต่เป็นเด็กน้อยขนาดคิดบ่ทันเป็นก็ยังรู้จักว่าความทุกข์อยู่ บัดนี้ซุมเขาเจ้าอยู่ซุมื้อนี่ คิดเป็นละ เขาเจ้าสิทุกข์ส่ำใด ความประโยชน์ผู้ลางคนเฮียนก็ไหลลงมานำหน้าผา ขี้ดินหน้าผาไหลลงมาทับช่วงนี้ น้ำแห้งหมดแล้วแต่ว่าขี้ตมยังเต็มมาซั่นขี้ตมเพียงหัวเข่าพุ่นแหม ภูเขามันถลายลงมา เนี่ยน้ำมันทำลาย ภูเขาพังลงมา น้ำฝนเป็นไปได้ปานนั้นล่ะ มันสะพังลงมา เป็นขี้ตมเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ เนี่ยก็ซอยกันแต่ว่าทางพุ่นมันหนักกว่า คือกระเจ้าบ่ได้เตรียมพร้อมมันเตรียมพร้อมกันนี้บ่ทัน ทางเชียงรายมันหนักกว่าแต่ว่าหน่วยงานต่างๆก็เขาไปซอยเหลือหลายอยู่คือกัน หน่วยงานต่างๆแต่ว่าแถวเฮานี่ มันได้เตรียมการไปแล้วเพราะว่ารู้จักว่าน้ำจังได๋ก็ลงมาพี่ น้ำจังได๋ก็ลงมาพี่ก็ได้เตรียมการเตรียมใจ เตรียมวิธีทางนี้ที่ไล่ไว้ก็ยังพอได้นั่นอยู่ ยังพอได้ปลอดภัยหลายกว่าทางพุ่นอยู่ แถวบ้านเฮานี่แถวหนองคายลงมานี่ ได้เตรียมการเอาไว้ แถวโกสุมก็เริ่มขึ้นแล้วน้ำแถวโกสุม แม่น้ำซีก็เริ่มขึ้นแล้วขึ้นท่วมบุงลิงแล้วมั้ง เห็นข่าวอยู่ นี่แหละโอ้ย คนเฮาทั้งหลายเมื่อหมู่พวกเพื่อนฝูงได้ประสบ ความทุกข์ก็ไปซอยกัน คือพ่อบัดเพิ่นซอยเฮาบัดเฮาซอยเพิ่น ก็ซอยกันนั่นแหละอันนี้คือน้ำใจ คือทานน้ำใจ เป็นสิ่งที่ควรมีในมนุษย์ ควรที่สิประพฤติปฏิบัติประกอบกระทำให้เกิดมีนั่นแหละมนุษย์นี่มี ศีลมีธรรม มีเมตตาธรรม กรุณาธรรม มุทิตาธรรมอุเบกขาธรรมมีหมดนั่นแหละพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเอาไว้ละ นี่แหละคุณธรรมของมนุษย์ของพรหม ฝึกฝนอบรมเอาคอยเฮ็ดเอาเฮาได้ให้ คันเฮาได้ไปเห็นสภาพจริงๆโอ้น้ำตาตกในจังแถวโกสุมทุกปีเฮาไปซอยเห็นบ่ ไปเห็นน้ำท่วม งั้นก็เจ้าทุกนี้ก็เจ้าก็เคยท่วมสุปีก็บ่ปานใดเฮาก็ไปซอยเยียวยาตามกำลังเฮา แต่ว่าทางหม่องก็เจ้าบ่เคยได้ท่วม บ่เคยท่วมนั่นล่ะ มาสากท่วมเนี่ยอุกอังเลย อุกอังเลย เนี่ย เฮาสิไปซอยกันล่ะผู้ใดมีหยังก็ขนออกมา มีข้าวสารก็ดีอาหารแห้งอีหยังก็ตามกำลังเฮาบ่ได้บังคับกันนี่เว้าให้ฟังคันอยากซอยหรือว่าเฮาสิไปซอยด้วยตนเอง ว่าวันที่21ไปนำขบวนก็ไป ตามขบวนไปก็ไป อยู่วัดเฮาเนี่ย6ล้อเอา6ล้อไปแต่ว่าสิมีได้ยินข่าวว่า สิมี6ล้อเขามาซอยอยู่ มาซอยขนของ ของทางกู้ภัยทางใดเพิ่นอาสา6ล้อจิตอาสา เพิ่นเอา6ล้อเพิ่นมาใส่เอาขนเอาน้ำเอาหยังขึ้นรถคันใหญ่อยู่ รถเพิ่นน่ะเห็นในกล้องถ่ายรูป ก็เจ้าเฮ็ดมาถ่ายมาให้เบิ่งละ แล้วพอได้ซอยกัน ผู้ใดมีรถขนก็เอามาขนซอยกัน ขนคนก็มาขนซอยกันส่วนเสบียงก็ ของเฮาอยู่ในวัดก็มีพอสมควรอยู่ล่ะ ที่สิไปเฮ็ด คนซุ่มอยู่ในวัดเท่านี้ แล้วก็ยอดปัจจัยว่าได้เช็คว่าหลายปานใด แต่ว่าคนก็โอนเงินอยู่หมดมือล่ะ เพิ่นหมายเหตุไว้ว่าซอยน้ำท่วม ก็โพสต์ขึ้นให้เบิ่งผู้ใดโอนเข้ามาก็โพสต์ขึ้นให้เบิ่ง ก็เริ่มหลายเติบละได้หลายบาทแล้วพอสมควรนะ สิได้เงินหลายหมื่นละมั้ง คนโพสต์เขา คนโอนเขาโอนเขานะแต่ว่าบ่ทันได้เช็คยอด เวลาฮอดมื้อสุดท้ายจึงสิประกาศยอดว่าพี่น้องโอนเงินเขา ได้หลายปานใด เงินจำนวนนี้ เฮาสิเอาไปซื้อของ แต่ว่าไปซื้ออยู่พุ่นก็ได้ใกล้ๆพุ่นแถวอุดร แถวหม่องใกล้ๆหม่องน้ำบ่ท่วมมันสิมี โลตัสเซเว่นอีหยังเขาอยู่ทางพุ่น เฮาเข้าไปซื้อเอาพุ่น เอาไปเฮ็ดสดๆแจก อาหารการกินแจกอยู่พุ่น เตรียมไว้ผู้ใดมีมะพร้าวมีหยังก็เอามาเด้อขนมาเพราะว่าสิเฮ็ดไอ้เป็นพวกขนมหวาน เฮามีข้าวกำอยู่วัดเฮานั้นมีข้าวกำหลาย เฮ็ดเป็นขนม ข้าวต้มขนม หวานไปเฮ็ดอยู่พุ่นแจกอยู่พุ่นแต่ว่าเฮาก็ต้องเตรียมการไปแต่พี่ เราต้องเตรียมการให้เรียบร้อยไปแต่พี่ นี่แหละ บักฮุงเฮาก็หลาย เก็บเอาผักเอาบักฮุงเฮาเตรียมไว้นำมือฮอดใกล้มือสิไป ขนเอาไป เฮาเฮ็ดบ่หมดก็เอาเข้าโรงครัวกลางกับเจ้าไว้ นี่แหละ มันสิได้ไปท่าบ่อหนองคายลงไปทางบึงกาฬพุ่นละหม่องมันหนัก มันเริ่มหนักทางพุ่นแล้ว มันใกล้สิฮอดนครพนมแล้วน้ำกำลังสิไปพุ่น สิไปทางพุ่นล่ะ อันนี้ล่ะเฮาพอขนขวายส่ำใดได้ก็เฮ็ดเอา ถ้าของมันยังมีหลายเฮาขนไปบ่เบิดกับ มือรุ่นเฮาก็ลงไปทางต่ำลงไปอีกเพราะว่าน้ำมันสิลงไปทับหมู่อยู่ต่ำอีก หนักๆเขาอุบล สิหนักกว่าหมู่พุ่นล่ะทางอุบลพุ่น นี่ดีที่มันน้ำมันแบ่งเป็นสองทาง ทางหนึ่งมันลงภาคกลาง ลงทางภาคกลาง ส่วนหนึ่งมันลงมาทางน้ำแม่น้ำโขง สองเฮาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง ทางลงทางสุโขทัยทางผลก็หนักคือกัน ทางฝ่ายทางก็เยียวยาซอยเหลือกัน ไป ทางรัฐบาลมันก็สิเบิ่งอยู่ติ แต่ว่าส่วนเอกชนนี่ออกไปซอยกันคักอยู่ เอกชน ออกไปซอยกันคักอยู่ดอก มันก็พอสมควร นี่แหละ ส่งกำลังใจซอยกันบ่ได้มีเงินบ่ได้ไปก็เอาเงินหรือเอาสิ่งเอาของเอามาตุ่มมาโฮม ซอยกันวัดเฮาเปิดรับบริจาคอยู่ ตอนนี้ ก็สิได้ซื้อสิ่งซื้อของ และส่วนสำคัญก็จะเอาไปซื้อกับข้าวไปเฮ็ดแนวกินอยู่พุ่นเอาเตาเอานั่นไปนำ เอาหม้อเอาเตาเอาหยังไปนำเอาเครื่องต่างๆไป มักฮงมักหอยขนไปผักนางอ่างหญ้าผู้ใดมีก็ขนมา ใกล้มือผู้นี้จังขนมา ขนมาแต่พี่มันสิเหี่ยวก่อน ใกล้มือเฮาไปเฮายังขนมาตุ่มกัน มันสุกยามมื้อแลงยามบ่ายยามมื้อแลงก็เอารถมาขนผู้ใดมีรถก็เอามาแบ่งกันขึ้นรถไว้ ขนไปไว้เฮียนเจ้าของก่อนยามมื้อเช้าเฮาก็ไปพ้อกันอยู่ขอนแก่น ตี 5สิออกจากขอนแก่น แต่ว่าตี 4ออกจากวัดเฮานี่ ซุ่มไปทางอื่นก็สิมาร่วมกันคือกัน ซุ่มอยู่สาแก้วก็สิมาร่วมมาฮอดแต่คืนวันศุกร์พี่ละมั้งมาพี่มานอนอยู่พี่ มาตุ่มโฮมกันอยู่พี่ ซอยกัน นี่แหละบอกประกาศข่าวให้ฮู้ แต่เพียงเท่านี้ละมื้อนี้เอาบอกซ้ำนี้ละ บอกข่าวบุญข่าวกุศลไปซอยกันเอา ต่อไปเฮาสิได้เข้าสู่พิธี การสวดเจริญพุทธมนต์สอดแจ้งเฮา